ข่าวดีสำหรับคอเกม Fatal Claw เกมแนว Metroidvania สุดมันจาก Com2uS Holdings ได้เปิดให้เล่นในรูปแบบ Early Access บน Steam แล้ว เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยสุดเร้าใจในโลกใต้ดินอันลึกลับกับเจ้าเหมียว Kisha ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ประสบการณ์การเล่นเกมที่ไม่เหมือนใคร เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแฟนๆ เกม PC ทั่วโลกต่างก็ตื่นเต้นกับการเปิดตัว Early Access บน Steam ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเกม PC ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเพื่อเป็นการฉลองการเปิดตัวครั้งนี้ Fatal Claw จัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษ 10%ตั้งแต่วันนี้จนถึง 2 ธันวาคมเท่านั้น อย่ารอช้ารีบคว้าโอกาสนี้เป็นเจ้าของเกมก่อนใคร แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่แค่การเปิดตัวธรรมดาธรรมดา เพราะ Fatal Claw มาพร้อมกับคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณสนุกยิ่งกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใหม่ๆ อย่าง Upper Lord Castle และ Stitchinico ที่จะพาคุณไปสำรวจโลกกว้างขึ้นปรับปรุงระบบควบคุมเกม ให้ลื่นไหลยิ่งขึ้นปรับปรุงเสียงการโจมตี ให้เร้าใจยิ่งขึ้น และเพิ่ม minimap เพื่อช่วยในการนำทาง จุดเด่นที่น่าสนใจ ลดราคา โปรโมชั่นลด 10%เฉพาะช่วง Early Access เท่านั้น เนื้อหาใหม่ เพิ่มพื้นที่ใหม่ๆ และปรับปรุง gameplay ให้สนุกยิ่งขึ้น กราฟิก สวยงามตระการตาดึงดูดสายตา เนื้อเรื่อง เข้มข้นชวนติดตาม เกม Fatal Claw พัฒนาโดยทีม NDV Game ซึ่งเป็นผู้สร้างเกมแนวแอคชั่น side-scrolling ที่มีสไตล์การเล่นแบบ Metroidvania ที่ผู้เล่นจะได้สำรวจโลกกว้างและค้นพบความลับต่างๆที่ซ่อนอยู่ แล้วเกมตัวเต็มจะมาเมื่อไหร่ เตรียมตัวพบกับ Fatal Claw เวอร์ชันเต็มรูปแบบบน Steam ในไตรมาสที่ 1 ปี 2026 พร้อมบุกตลาดคอนโซลทั้ง Xbox และ Nintendo Switch คำถามชวนคิด คุณคิดว่าเกม Fatal Claw จะประสบความสำเร็จในตลาดเกมได้อย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน ช่องทางติดตามข่าวสารเพิ่มเติม หน้า Steam ของเกม Fatal Claw ช่องทางโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการ อย่าพลาดโอกาสในการเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยสุดมันกับ Fatal Claw รีบไปซื้อเกมแล้วมาสนุกด้วยกัน